เนี่ยจะบังคับเฉพาะคู่ความ แต่ฝั่งของ ดี เอสไอตรวจสอบแล้วยืนยันว่า
ทำผมต่อ
บังคับหมด เดี๋ยวกลับมา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แปดโมงแล้ว ไอ้ละไอ้ละวีนายืนอีกแล้ว โดนเลยนะ โดนเลยนะ หน้าเสร็จแล้ว
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์ ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ตั้งกลิ่นออกสี่เท่า ดาวนี่หอมนานเกินคาด
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่งหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
เสร็จแล้วค่ะ
สี่จุดเจ็ดได้ครับ
ผมไป วันนี้คือเบาๆ ไม่ใส่แฮร์วันนี้
ห้าเลยค่ะ
สี่จุดเจ็ดกับห้า
ก็ไปซ้อมแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ให้พี่สปามทำผมให้ต่อ
เอาความหงุดหงิดไป เหลือแต่ความประทับใจในการเคลม สี่จุดเจ็ด ที่แทบไม่ต่างจากคะแนนเต็ม รู้ใจประกันภัย
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็
วิขอบคุณค่ะ วันนี้เราสปีชนะคะ ตอนเย็น
มาโนโรวิทวิตามินรวม
ขอฟาร่าเบาๆได้ ลูกสาวน่ารัก famous สุดๆ ทำไมบอกว่าลูกสาว famous อะ
ก็ไม่มีทาง
เกิดอะไรขึ้น
พี่ต้องช่วยฉันนะ คุณนายเคยวางยาให้ฉันแท้ง
พี เอส Live แต่งหน้าแข่งเหรอ พิกัดเครื่องทำผมหน่อยค่ะ อ๋อ อันนี้เหรอ ของไดสันทุกคน ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปน่าจะมี แค่ให้ผมมันเด้งๆนิดนึงวันนี้ น้องมิ้น ทำไมน้องมิ้นมาคอมเมนต์ล่ะ ไม่แต่งตัวเหรอจ๊ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันหยอดวิตามินเยอะๆ น้องมิ้นเขาทำอะไร ทำไมวันนี้เขาแวะมาคอมเมนต์ เจ็บแผลไหมลูก นิดนึง มันบวมๆ แต่ว่ามันเดี๋ยวก็คงหาย น้องมิ้นบอกน้องกิฟบอกคิดถึง คิดถึงน้องกิฟมากเลยอ่ะ
สองพันสิบสาม ห้า สองพันสิบสาม จะมีการไปพบเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับที่ดินรถไฟ เพื่อขอข้อมูล ไม่ว่า จะมีกระบวนการ จำเป็นต้อง ทำความ นั้น ในความของ ของ ก็
ทายาแล้วนะ
ว่า ของคำพิพากษาศาลฎีกาจะบังคับเฉพาะคู่ความ ศาลเท่านั้น ไม่สามารถจะเอาคำพิพากษาเดียวกัน มาบังคับกับคนอื่นซึ่งไม่ได้เป็นคู่ความในคดี ปรากฏว่าในส่วนนี้
นอนเบาๆพอวันนี้
มีแหล่งข่าวจาก ดี เอส ไอ ระบุประเด็นนี้ ว่า ศาลฎีกาได้ระบุแล้วว่า
อีกไม่กี่วันก็ไม่ได้ดูพี่วินาไลฟ์แต่งหน้าแล้ว ก็เดี๋ยวมาอีกถ้าแต่งหน้าเอง หรือว่าให้ช่างแต่งก็เดี๋ยวมาเมาส์ มาไลฟ์เมาส์ให้ช่างแต่งไป เราก็เมาส์ไป
ของรัฐและเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ มีไว้ใช้เพื่อราชการตาม
พี่พิมพ์จนท้อแล้วครับพี่อัลมอนด์พิมพ์ว่าอะไรอ่ะขอโทษ
การรถไฟของ โดยเฉพาะท้ายของคำพิพากษาศาลปกครองกลางที่ระบุว่า
พิมพ์ว่าอะไรไหนดูหน่อยพิมพ์มาใหม่ได้ไหม
เนื่องจากที่ดินทั้งหมดเป็นที่ดินของรัฐ
ไหนดูหน่อยเร็ว
หนึ่ง
ไม่ได้ผูกพันเฉพาะคู่ความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
พี่อัลมอนด์
กล่าวคือ
so sorry นะ
คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่เกี่ยวกับที่ดินของรัฐนั้น
เวทีเป็นไงบ้างลูก
ไม่ได้จำกัดเฉพาะคู่ความในคดีนั้น
โอ้โห สวยมาก
แต่มีผลบังคับใช้ในวงกว้างกับบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
เวทีคือฉ่ำมากคุณแม่
หรือมีผลผูกพันกับที่ดินนั้นได้ด้วย
เวทีฉ่ำมาก สวยแบบ
ประเด็นต่อมา
ไม่มีคำซีเบิร์ด
ของการรถไฟเฉพาะมาตราส่วนหนึ่งต่อสี่พันที่คน
เอาดีๆ มาดูนะ
วินิจฉัยบอกว่ายังไง
แล้วเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าวีนาเดินเข้าไปวีนาแบบฮะ
ว่าไม่ต้องแล้วเพราะว่าแผนที่ท้ายประกาศของแผนที่การรถไฟพศสองสี่หกห้าเนี่ย
แบบอึ้งอ่ะแบบฮึ อู้ อู้
ระบุเป็นมาตราส่วนหนึ่งต่อสี่หมื่น แต่ที่ทนายความยกมากล่าวอ้างเนี่ยคือการเอาไป
สุดยอดแม่ คำว่า New Era
มาเป็นการ
คำว่า New Era เท่านั้น
เพราะ ที่ตอนนี้ โดยที่และการรถไฟเรื่องบังคับที่โยกย้าย
โดยใช้ จี พี เอส ที่เขายืนยัน
บอส spoil แล้ว ที่บอส spoil อะยังแบบ
การรถไฟ
ยังเล่นเล่น ยังจิ๊บจิ๊บ
ซึ่งเป็นข้อมูลของที่ดินจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบห้าแปลง
ติดต่อหน่วยราชการด้วยนะ
ที่มีที่ตั้งในพื้นที่พิพาทดังกล่าวด้วยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเป็นการรวบรวมข้อมูลก่อนที่ภายในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เนี่ย
เตรียมประมวลเรื่องเสนออธิบดีรับเป็นคดีพิเศษ
อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเช่นเดียวกันท่านผู้ชมนะครับ
เบิร์ดคำ คือจะบอกว่ามันสวยมาก ไม่เคยเห็นเวทีไหนสวยขนาดนี้มาก่อน
ความพยายาม
สี แอล อี ดี everything แสง ทุกคน มันสวยมาก มันเหมือนแบบ
อย่างที่เราทราบครับ
อธิบายไม่ถูกแม่ชี่มาสวัสดีค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่านิด้า
มันแบบ
มีการสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องนี้ออกมา
คิดมันแบบ
ซึ่งทำให้เกิดความน่าหวาดวิตกเหมือนกันท่านผู้ชม
ทุกคนมันสวยมาก มันเหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งอะ
อันนี้ดาโพไปถามเรื่องความหรือหมดหวังกับพรรคการเมือง
มันเหมือนกับว่าฉันไม่ได้ยืนอยู่ในโลกนี้ตอนนี้
ในยามที่กำลังเกิดเรื่องไทยกัมพูชา
มันเป็นอย่างนั้นเลย นี่คือ
เพราะฉะนั้น
คำอธิบายเวทีนะคะ
ผลก็ออกมา
เพราะฉะนั้น มาชมกันได้ แนะนำให้มาดูของหน้างาน แนะนำให้มาดูหน้างาน ในจอก็สวยแต่หน้างานคือแบบ สุดๆ คือเป็นเกียรติและภูมิใจมากอะที่ ที่ได้มามาเดินบนเวทีเนี้ย
เจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
อืม เพื่อนทุกคนพูดเหมือนกันหมด
สิบเอ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์
ตอนขึ้นไปยืนบนเวทีแบบว่าบอกเลยว่าเป็นเกียรติมาก
ก็สามสิบแปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะว่าเขาตั้งใจทำมาก
ถ้าเลือกสสในเขตเลือกตั้งปัจจุบันให้กับ
อืม
เข้าสู่การเลือกตั้ง
ห้าจุดหกเก้าของของพรรคเลือก ห้าจุดห้าเจ็ดของไม่แน่ใจ การเลือก
ถ้ามีสสที่ในพรรคการเมืองที่จะเลือกตั้ง ถ้าลงชื่อการเลือกตั้ง และก็เจ็ด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
ที่บอกว่าจะเลือกเนี่ยก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
และ
ไม่แน่ใจ ยี่สิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็ตาม การเลือกตั้งผ่านตัวแทนประชาชนเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
จะเสร็จแล้ว
ในระบอบประชาธิปไตย แต่ถึงกระนั้น ความรู้สึกประชาชนตอนนี้ที่นิดาโพลเขาถาม ความหวังต่อพรรคการเมืองที่มีสสในสภาปัจจุบัน ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ตอบว่าหมดหวังแล้วรวมกับประชาชนหลายคน
แฟนๆชาวลาตินเยอะเลยดีใจแทนขอบคุณนะคะ
ที่บอกหวังน้อย
Thank you guys
ค่อนข้างจะ
วันนี้ลอนคลายไม่มีอะไร
เก้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่ตอบว่าค่อนข้างมีความมีความหวังมากส่วนใหญ่
ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเป็นค่อนข้างมีความหวังเนี่ยยี่สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์
ลอนเล่นๆ
มีความหวังมากเลยเนี่ย สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่านิดาโพลทำโพลนี้เพื่อจะอะไร ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้รองโฆษกเพื่อไทย พูดในโพลเมื่อวานนี้ว่า พรรคการเมืองไม่ควรมองข้ามความผิดหวังต่อการเมือง ในเรื่องของสองพฤษภาคม อาจจะเกิดจากปัญหาวัฒนธรรมความคาดหวังที่แตกต่าง ที่ทางการนโยบาย
ลอนแกล้งๆ
และความผิดหวัง
สามารถแก้ไขและใช้เป็นโอกาสทำให้ความสมหวังได้ในความสำคัญ เช่น การเลือกตั้ง การแก้ไขกติกาการเมือง และการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองของภาคประชาชน
สิ่งที่น่ากังวลก็คือ
เมื่อความผิดหวังลุกลามเป็นความสิ้นหวังต่อระบบการเมืองในภาพใหญ่ อาจจะทำให้คนจำนวนมากเบื่อการเมือง เลิกติดตามการเมือง หรือแย่กว่านั้นก็คือหันไปหาทางออกนอกระบบ ตอบว่า บอกว่า ผิดหวัง ยาบอกว่าผิดหวังยากจะสิ้นหวังเพราะฉะนั้นประชาชนจึงมีสัญชาตญาณที่เป็นคนที่แบบนี้เริ่มผิดหวัง
ขณะที่เมื่อวานนี้ คนในการเมือง และข่าว วงในที่ได้เจอกับท่านและทางด้านของคนกองทัพมา การตั้ง
ทำผมเบาๆเท่ากับ
การเมือง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามี
ใช่
เท่ากับเบาๆ
ประเด็น นะครับบอกว่าหลังจาก
อันนี้แป๊บเดียวมันก็คลายแล้ว
วิชาการ
ทุกคนเดี๋ยวพอ
ท่านยืนยันว่าจะไปทำหน้าที่ทหาร
กำลังจะแต่งหน้าชุดประจำชาติที่จะคลายพอดี
เป็นกองหนุน
พี่สปาไม่ต้องเคลียร์เส้นเลยนะคะ
หมายถึงเป็นทหารกองหนุน
เพราะว่า
เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทย
ชีเตรียมมาพร้อมสำหรับ
ส่วนตำแหน่งทางการเมือง
ให้คลายภายในเวลาบ่ายสอง
ท่านยืนยันไม่ขอรับค่ะ ดูแลประเทศชาติในสิ่งที่เราช่วยเหลือได้
เรา
ที่ม้วนผมไดสันนะทุกคน
เสียงผู้ประกาศพิธีกรดังเหลือเกินจับใจความได้อย่างที่ว่านี้นี่แหละท่านผู้ชม ช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดต่อเนื่องท่านผู้ชม รวมถึงความรุนแรงกัมพูชา ในการที่จะ หาแรงร่วมประชาคมโลก จะเชื่อว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติและผู้แทนของ การกัมพูชา
อยากให้ใส่วิกแล้วก็ตุกแบบโมจิโต้
ใน
ใครส่งคุณมาคะ
การเข้ามาแทรกแซงการสภา
วันนี้ปากเต่งตึงไหม
แทรกแซงการสภา
ปากเต่งตึงเป็นพิเศษ
ข้อกล่าวหาของกัมพูชาที่ระบุว่า ไทย ทำลายปราสาท
ไปแล้วเสร็จแล้ว
รวมถึงประเด็นที่เราต้องโต้ตอบเน้นย้ำซึ่งกัมพูชาไม่กล้าตอบอ้างแต่เพียงว่าต้องหยุดยิงโดยสมบูรณ์ก่อนถึงจะเก็บกู้ทุ่นระเบิด อ่าเดี๋ยวจะมาฟังเจ้าหน้าที่ทีแม็ก ชี้แจงข้อเท็จจริงโต้กัมพูชาแบบชัดๆเลยเดี๋ยวกลับมา
ที่ร้อนเยอะไปไหม รอนแบบเดินลงไปถ่ายรูปแล้วคลายละ
ผมเป็นคนจริงจัง
แค่เดินลงไปถ่ายรูปแล้วก็คลาย
ถ้าเลือกจะทำอะไรก็เต็มที่ เมื่อมีอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อในช่องปากและลำคอ นี่เลยครับดิฟแฟลมดิฟแฟลมยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อเจ็บคอต้องดิฟแฟลม
ฉีดสเปรย์นิดนึง เดี๋ยวชีจะคลายเกิน
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอม นาน นุ่ม ลื่น ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วย Rejoice ทรี in วัน
มองหาเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน งานเดียวที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการ
เอาง่ายๆวันนี้เอาง่ายๆ
อย่าพลาด
เอาง่าย
สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ๆมันหนึ่งขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ธานี
เดี๋ยวหวีทีเดียว รอให้ชีแห้งก่อน สภาพ
หล่อนเป็นผู้หญิงเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินว่ามีนายฮ้อยเป็นผู้หญิงมาก่อน
สิชายหรือหญิงก็คุ้มควายเป็นนายฮ้อยได้คือกันนั่นแหละ
หล่อนเคยมาเมืองทุ่งใหญ่ไหม
บ่เคยมาเทื่อใด
คุณเอกเธอมีเมียแล้วทำไมไม่บอกฉัน เป็นไปได้ยังไงวะว่ามันมีเมียแล้ว นี่เมียของกระผมขอรับชื่อคำดวง พับขาเข้ามา
ง่ายๆพอ อย่างนี้ค่ะ แค่นี้ ขอนิดนึงได้ไหมขอนิดนึง ขอช่อนิดนึง ขอช่อนิดนึง สิบอัน
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วยสามพลังช่วยปกป้องฟัน
พอแล้วแม่วันนี้เบาๆมายกโคนเลย ให้ยกโคนเลยเหรอ
มาที่เรื่องเล่าเช้านี้ก่อนจะไปต่อ
ได้แล้ว เบาๆเบาๆพอ
สลับกลับมาดูเรื่องนี้สักหน่อยท่านผู้ชม จู่ๆมีผู้ใช้ X คนหนึ่ง
เอาใหญ่ไว้ก่อนลูก
เข้าไปโพสต์ถึงอีลอน มัสก์
ค่ะ
เรื่องรถเทสลาในประเทศไทย ยังไม่มีรถขับขี่อัตโนมัติหรือ เอฟ เอส ดี ไว้ใช้งาน เรียกร้องให้มีการใช้งานให้เร็วที่สุดอย่างน้อยบอกข่าวดีหน่อยเถอะอีลอน
เอา สิบอัน งงละ
ปรากฏอีลอนมัสก์เข้ามาตอบ
ฉันงงละ
ตอบสั้นๆนะคะว่ารอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุญาตอยู่ค่ะ
นี่คือเขาเรียกรถอะไรนะ รถที่ขับขี่อัตโนมัติเนี่ย
ใช่ก็คือระบบ เอฟ เอส ดี ค่ะระบบขับขี่อัตโนมัติ
เขาเรียกว่า
ระบบคู่ขับขี่ขั้นสูงของเทสลา
ซึ่งมีความสามารถในการควบคุมรถให้เคลื่อนที่เองโดยอัตโนมัติโดยการประมวลผลจากกล้องเซ็นเซอร์
รอกดเสื้อวันนี้นะลูกสาวเย่วันนี้ไม่มี
และเอไอในการตัดสินใจ ระบบนี้
best seller นะแม่แม่
ไม่ได้ทำให้เป็นรถยนต์ไร้คนขับอย่างสมบูรณ์
มีอีกที่หลัง prelim นะคะ
แต่ว่ามันจะเป็นการยกระดับความสามารถของระบบขับขี่เอง
หรือระบบออโต้ไพลอตนั่นแหละ
โอเค
อ่า
อ่ะลูกสาวเสร็จละง่ายๆวันนี้ชิวๆไม่มีอะไรมาก
ให้ฉลาดขึ้นมาก
ความสามารถหลักของรถ
นะคะ
เอฟ เอส ดี ที่ว่านี้
ก็คือช่วยให้รถสามารถทำสิ่งต่างๆได้โดยอัตโนมัติ
เดี๋ยวไปใส่ชุดก่อนแล้วก็หวีผมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
อย่างเช่น
ไปแล้วนะ
ทางอัตโนมัติ
ไปแต่งตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันโอเค
ระบบจะนำรถเข้าออกทางด่วน
ง่ายๆวันนี้ ชิวๆไป
การเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเมื่อจำเป็นเพื่อเป็นไปตามเส้นทางที่
นะคะ ชิวๆไป โอเคไปก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์คุย
ไว้ ต้น
มัสตอบสั้นๆว่าอย่างไร
กันค่ะบ๊ายบาย
บอกว่ารอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุญาตอยู่ค่ะ
ถูกตีความทันที
ว่าแสดงว่าเทสลาต้อง